ส่วนการลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ 1,800 โกดัง 137 ไซโลนี้นะคะ น่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ละค่ะ
ครับ
ทางด้านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงการใช้ทีมงานนะคะ 100 ทีมกับ 4 หน่วยงาน ก็คือสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยนะคะ กระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงเกษตร นี่เป็นกำลังพลของทั้งกองทัพ และก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังต่างๆ 1,800 โกดัง น่าจะแล้วเสร็จนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ หลังจากนั้นจะรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆ รายงานให้กับหัวหน้าคสช.รับทราบ และแถลงให้กับสังคมรับทราบต่อไปนะคะ โดยจากเบื้องต้นก็พบว่าโรงสีหลายแห่งมีข้อบกพร่อง ก็ขอให้ดำเนินการให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนโรงสีไหนหรือว่าพื้นที่ไหนที่ไปพบปัญหาข้าวปลอมปน หรือว่าข้าวเสื่อมคุณภาพ
ครับ
หรือมีพบพิรุธผิดปกตินั้น ก็จะดำเนินการแจ้งความเอาไว้ในพื้นที่นั้นๆเลย เพื่อที่จะเดินหน้าเอาผิด ในแง่ของการตรวจสอบของชุดหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนี่นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการตรวจสอบทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพของข้าวนะคะ
ครับ
ในแง่ของการวิเคราะห์เชิงกายภาพ ตรวจ DNA ข้าวนั้นก็มีกรอบเวลาไว้ถึงเดือนกันยายน ซึ่งระหว่างการตรวจสอบโกดังข้าว กระทรวงพาณิชย์ก็จะเป็นผู้พิจารณารายละเอียดว่าระบายข้าวส่วนไหนได้บ้าง เพราะว่าถ้ายิ่งเก็บไว้นานคุณภาพข้าวก็ยิ่งลดลง ซึ่งการปูพรมตรวจสต็อกข้าวก็เริ่มมาตั้งแต่ 3 กรกฎาคม ตามที่เราได้รายงานข่าวไปนะคะ ก็โกดังที่มีปัญหาวางกองข้าวไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ มีกองข้าวล้มนะคะ มีข้าวเสื่อมคุณภาพ
ครับ
ข้าวมีสีเหลือง มีมอด มีข้าวอื่นปลอมปน ข้าวบางที่นี่เป็นฝุ่นแป้งเลยนะคะ จับขึ้นมา น้ำรั่วซึมลงมากองข้าวก็มี หรือว่าในแง่ของปริมาณนะคะ ไปตรวจสอบก็ไม่ตรงกับที่ได้ตั้งเอาไว้ ซึ่งก็คลาดเคลื่อนไปเกินกว่า 5% ซึ่งก็ถือว่าผิดปกติ ทั้งข้าวหอมมะลิ 100% เกรด 2 ก็พบข้าวหายจากบัญชีไปกว่า 80% นะคะ ดังนั้นในแง่ของปริมาณต้องมาตรวจสอบว่าตกลงแล้วสต็อกข้าวที่เราบอกว่า 18 ล้านตันนี้ยังเหลือครบหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็คุณภาพนี่จะพอใช้พอส่งพอขายกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ซึ่งในการลงพื้นที่ตรวจสอบสต็อกข้าวนั่นเองนะคะ ทางหม่อมหลวงปนัดดาประธานของชุดตรวจสอบนี้ก็บอกว่าไม่ได้เจอข้าวที่ผิดปกติหรือว่าข้าวพิรุธเท่านั้น บางโรงสีบางโกดังก็มีการบริหารจัดการที่ดี อย่างเช่นที่ศรีประจันปราจีนบุรีนะคะ ก็บริหารจัดการถูกต้องตามเกณฑ์ครบ ส่วนข้าวที่หายไปหรือว่าข้าวล่องหนก็คงอนุมานไปก่อนนะคะว่าเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าในแง่ของผู้ที่เข้ารับผิดชอบผู้ที่ถือกุญแจนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐร่วมอยู่ด้วย ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รัฐเองก็บอกว่าตรวจสอบต่อเนื่องมาตลอด แต่ก็ไม่พบพิรุธแต่พอทหารกับชุดของหม่อมหลวงปนัดดาลงมาตรวจสอบ
ครับ
ก็พบเหตุที่ผิดปกติ
ครับ
ดังนั้นก็อาจจะคิดว่าถ้าที่ผ่านมาตรวจไม่พบก็อาจจะมีการรู้เห็นเป็นใจกันเนี่ยนะคะ ซึ่งก็บอกว่าถ้าใครที่รู้ตัวว่ากระทำผิดอยู่ก็คงไม่ค่อยสบายใจนะคะ กรณีนี้ก็อาจจะเรียกว่าน้ำลดต่อผุดก็คงไม่ผิดนะคะ
ใช่ฮะก็ถือว่าในเรื่องของการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเขาว่ากันว่าทำกันเป็นกระบวนการนะมีการทุจริตในแทบจะทุกขั้นตอนด้วยนะครับมีผู้มีอิทธิพลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของนักการเมืองท้องถิ่นรวมทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับทางเมืองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวฮะ
ค่ะ ค่ะ